สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงขาสั้น กางเกงแฟชั่น ขาสั้นวัยรุ่นเนาะ จะเป็นกางเกงทรง A จีบด้านหน้า 1 จีบ แต่เป็นจีบใหญ่นะคะ ก็จะติดกระดุมเก๋ๆนะคะ ตรงจีบ จะเป็นกางเกงทรงเอวปีนนะคะ ตัวนี้จะวัดเป้าใต้ขอบนะคะ เดี๋ยวจะสร้างขอบต่างหาก แล้วขีดขอบขึ้นมาในแพทเทิร์นเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำเอวปีนในแพทเทิร์นตรงนี้เลยนะคะ ซิปข้างนะคะ จะเป็นกางเกงซิปข้าง ด้านหลังจะใส่ยางยืดนะคะ ใส่ยางยืดจะได้ใส่ได้หลายไซส์หน่อยนะคะ ตัวนี้จะพาสร้างไซส์ M นะคะ เอว26 เอว26 สะโพก36 กางเกงจะยาวอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ กางเกงยาวแล้วแต่เรานะคะ ตัวนี้จะทรง A นิดๆนะคะ ปลายขาจะบานนิดหน่อย เป้า 25 นิ้ว วัดใต้ขอบนะคะ กางเกงตัวนี้ทรงจะหลวมนิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็จะบวกสะโพก 2 นิ้วบวกไปเลยนะ จะบวกแล้วก็หาร สะโพก 36 36 นิ้วบวกไป 2 นิ้วนะคะ เป็น 38 38 หาร 4 เลยค่ะ 9.5 จะรวมนิดหน่อยนะคะ ไม่รวมเยอะหรอก บวกแค่ 2 นิ้วก็พอ แต่จะบวกไปพร้อมกันเลย เอว26 หาร 4 6.5 จดไว้เลยค่ะ จะนำตัวเลขตัวนี้ไปใช้นะคะ กางเกงยาวอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ เป้า 25 นิ้ววัดใต้ขอบค่ะ มาเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆ มาเริ่มเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม วัดจากหน้าตัวเราออกไป 5 นิ้วจ้ะ 5 นิ้วเลยนะคะ เหมือนเดิม วัดออกไปจากหน้าตัวเราข้างกระดาษตรงนี้ 5 นิ้วค่ะ ขีดเส้น เส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางเป้านะคะ วัดลงมาจากกระดาษขวามือเราวัดลงมา เผื่อไว้ก่อนเหลือๆ2 นิ้วครึ่งนะคะ วัดเอาไว้เผื่อเหลือๆก่อน 2 นิ้วครึ่งขีดเส้น เส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะ เรียกเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอว เส้นนำที่เราจะสร้างแบบเนาะ ต่อมาเราจะมาหาความยาวของกางเกง ความยาวของกางเกงนี่คือวัดใต้ขอบนะคะ ความยาวกางเกงนี่คือจากเส้นเอวนะคะ ความยาว 15 นิ้ววัดลงมาเลยค่ะ 15 นิ้วถึงตรงไหนเราขีดเลย เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา 15 นิ้วค่ะ จากเส้นเอวลงมา 15 นิ้ว ขีดเส้น เราจะได้เส้นความยาวของกางเกง ต่อมาเราจะมาหาเป้าลึกของกางเกงนะคะ กางเกง 25 นิ้ววัดใต้ขอบนะคะ วัดใต้ขอบ 25 นิ้วหาร 2 แบ่งครึ่งกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ 25 นิ้วหาร 2 ได้ 14 นิ้วครึ่ง วัดจากเส้นเอวลงมานะคะวัดจากเส้นเอวลงมา 14 นิ้วครึ่ง ขอโทษค่ะ 12 นิ้วครึ่งนะคะ 12 นิ้วครึ่ง 25 หาร 2 ได้ 12 นิ้วครึ่ง วัดจากเอวลงมา 12 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กเลยค่ะ 12 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กไว้ก่อน ยังไม่ต้องใช้นะคะ ติ๊กไว้ก่อนยังไม่ต้องใช้ แล้ววัดจากจุดนี้ขึ้นมา 5 นิ้วค่ะ ขีดเส้นออกไป ขีดเส้นฉากออกไป เส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพก นะคะ จากเส้นนี้วัดขึ้นมา 5 นิ้ว ขีดเส้นเราเรียกว่าเส้นสะโพก จากเส้นตรงนี้ที่ 5 นิ้วที่เราขีดเส้นออกไป ก็ขีดบิด ขีดเบี้ยวขอโทษค่ะ ขออนุญาตลบก่อนนะ ก็ขีดเบี้ยว เส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกค่ะ นะ มีเสียงรบกวนกราบขออภัยค่ะ จากจุด 5 นิ้วที่เราวัดขึ้นมาแบ่งครึ่ง 2 นิ้วครึ่งค่ะ 5 นิ้วแบ่งครึ่งเลยค่ะ 2 นิ้วครึ่งนะ แล้วขีดเส้นออกไป ขีดออกไปแล้วขีดยาวมาเลย จะเรียกว่าเส้นเป้าลึก เส้นนี้เรียกเส้นเป้าลึกนะคะ จากเส้นเอวลงมาเท่ากับเส้นเป้าเราหาร 2 นะคะ จุดเอาไว้ เป้า 25 นิ้วแบ่งครึ่งได้ 12 นิ้วครึ่ง วัดลงมาจุดเอาไว้ วัดขึ้นมา 5 นิ้ว จากจุดนี้วัดขึ้นมา 5 นิ้วขีดเส้นเราได้เส้นสะโพก เส้นสะโพกและเส้นเป้าแบ่งครึ่งและเส้นเป้า ตอนแรกที่เราแบ่งครึ่งได้ 5 นิ้ว แบ่งครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นเป้าลึก เส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะ เส้นเป้าลึก เส้นสะโพกนะคะ เส้นเอว ต่อมาเราจะมาหาเส้นเป้ายื่นหน้า ตัวนี้สะโพก 36 เป้ายื่นหน้า ยื่นด้านหน้า 1 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ เป้ายื่นหน้า 1 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ ไซส์เล็ก ไซส์ปกติทั่วไป แต่ถ้าสะโพก 40 ขึ้น ถ้าสะโพก 40 ขึ้น ให้ยื่นเป้ายื่นหน้า 1 นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ยื่น 1 นิ้วกับ 1 กระเบียด 1 นิ้วกับ 1 กระเบียด เราได้เส้นเป้ายื่นหน้าแล้ว ต่อมาเราจะมาหาเส้น กลางขา เราก็ต้องทำหาเส้นสะโพกก่อน สะโพก 36 บวก 2 ได้ 38 หาร 4 ได้ 9.5 วัดจากเส้นกลางเป้าออกไป 9.5 นะคะ เส้นนี้นะ เส้นนี้คือเส้นกลางเป้านะคะ วัดจากเส้นนี้ออกไป 9.5 นะคะ 9.5 ติ๊กเอาไว้ ขีดเส้นฉากลงไป เราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ เราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ ต่อมาเราจะมาหาเส้นกลางขา เส้นกลางขาคือเส้นนำที่เราจะไปตัดผ้าไม่ให้ขากางเกงบิดเบี้ยวนะคะ จากจุดนี้มาหาเส้นเป้ายื่นหน้าแบ่งครึ่งค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้11นิ้วนะคะแบ่งครึ่งคือ5นิ้วครึ่งติ๊กไว้เลยขีดเส้นตรงขึ้นมาหาข้างบนและข้างล่างให้เป็นมุมฉากอย่าให้บิดให้เบี้ยวนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนี้สำคัญนะคะเส้นนี้สำคัญต่อมาเราจะมาหา เส้นเอว เราจะมาหาเอวนะคะ ให้วัดจากเส้นกลางเป้า วัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะเหมือนเดิมนะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้ว วัดลงมาครึ่งนิ้วปรับเอวลงมาครึ่งนิ้ว นี่ค่ะ แล้วขีดมาหาเส้นสะโพกนะคะแล้วขีดมาหาเส้นสะโพก เราจะได้เส้น เป้าหน้าเส้นใหม่นะคะเราจะได้เส้นเป้าหน้าเส้นใหม่คือเส้นนี้เส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะคะต่อมาเราจะมาโค้งเป้าหน้านะคะจากมุมนี้วัดขึ้นมานะทะแยงอย่างนี้3กระเบียดนะคะติ๊กเอาไว้3กระเบียดติ๊กเอาไว้ ตรงนี้ค่ะไม้บรรทัดหัวนกแก้วตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ที่เราถนัดมือนะคะ นี่ค่ะวางให้ได้จังหวะนะ จากจุดนี้มา3กระเบียดนะคะไม่ถึงนิ้วดีโค้งเป้าเลยค่ะ โค้งเป้าหน้าเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะมาหาเอว 26 หาร 4 ได้ 6.5 วัดจากจุดที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะจากจุดนี้ไปหาเส้นเอวนะคะให้ใช้เส้นหลักตรงนี้เป็นหลักเลยนะคะเราจะใช้วางไม้บรรทัดทะแยงแบบนี้เลยเราจะทะแยงขึ้นไปหาเส้นเอวจากจุดที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วนะคะ ปรับลงมาครึ่งนิ้วปรับเข้าครึ่งนิ้วนะคะเป็นเส้นนี้แล้วนะนี่ค่ะ แล้ววัดออกไปเท่ากับเอวที่เราหาร4คือ 6.5 6.5 ถึงตรงไหนติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้ก่อนค่ะ เราจะทำจีบใหญ่ จีบใหญ่แล้วเย็บล็อกนะคะเราจะทำจีบใหญ่ๆแค่ไหน เราก็สังเกตจากเส้นสะโพกตรงเส้นสะโพกตรงของชิ้นหน้าตรงนี้เราขีดเส้นฉากขึ้นมา ว่าเขาอยู่ระดับไหนเราจะได้จีบใหญ่ประมาณเท่าไหร่ นี่ค่ะ วัดดูซิจากจุดเอวที่เราหารสีแล้วออกไปได้กี่นิ้ว ตรงนี้2นิ้วครึ่งฉะนั้นก็จะทำจีบใหญ่2นิ้วครึ่งเลยนะคะจีบใหญ่2นิ้วครึ่งเลย ตรงเส้นสะโพกเราตีมุมขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ จะทำจีบใหญ่2นิ้วครึ่ง ฉะนั้นจากเส้นกลาง ตัวนี้ที่เราจะทำจีบนะคะ แบ่งครึ่งข้างละนิ้ว1กระเบียด นี่ค่ะ ข้างละ1นิ้ว1กระเบียดนะคะ จีบจะใหญ่จะทำจีบใหญ่ ปลายเกล็ดนะคะปลายจีบให้ถึงเส้นเป้าเลยนะคะ ใช้เส้นเป้าเลย นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วขีดเส้น ต่อมาเราจะมาแต่งเอว เราโค้งเอวนะคะแต่งเอว แล้ววัดดูซิว่าได้จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ได้เท่ากับ 6.5 ไหม 6.5 คือเอวเราหาร 4 นะคะ ตัวนี้ 6.5 ไม่หายนะคะไม่ขาดไม่เกิน โอ้โทษทีค่ะเดี๋ยวนะ 6.5 อันนี้ของก้อยเกินไป 1 กระเบียดปรับเข้ามานะคะเกินไปปรับเข้ามาเราจะโค้งใหม่ เราจะเก็บตรงนี้ใหม่นะคะ ถ้าเกินเราปรับใหม่แต่งใหม่นะคะเพื่อนค่ะแต่งเลย นี่ค่ะ โค้งเส้นเอว ในส่วนของจีบด้านหน้าเราจะเย็บล็อกถูกต้องไหมคะ เราจะเย็บล็อก จากมุมนี้ลงมา2นิ้ว นี่ค่ะ2นิ้ว เราจะเย็บตัด เห็นจีบในหน้าปกไหมคะ เราจะเย็บมาถึงตรงนี้ ถูกต้องไหมคะเราเย็บถึงตรงนี้เราก็ล็อกเอาไว้แล้วเราก็เย็บเดินเส้นด้ายห่างมาถึงปลาย ตรงนี้เราก็รีดให้เขาเรียบร้อยแล้วค่อยเลาะออกแล้วค่อยเลาะดึงนะคะตรงนี้เราจะไม่เย็บตายนะคะเราจะเย็บแบบว่าเย็บด้ายห่างเย็บด้ายห่างรีดให้เรียบร้อยแล้วค่อยเลาะออกจากจุดนี้ นะคะ ตรงนี้เราก็จะติดกระดุมนะคะต่อมาในส่วนของเส้นเอว ที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยเราจะมาหา ชิ้นหลังเราจะมาทำชิ้นหลังต่อ ชิ้นหลังก็ใช้สีแดงแล้วนะชิ้นหลังก็ใช้สีแดงชิ้นหลังจะเป็นยางยืด ชิ้นหลังจะเป็นยางยืดนะคะ วัดเป้ายื่นหลังนะคะให้วัดออกมาจากชิ้นหน้าที่เราวัดออกมาจากจุดชิ้นหน้านะคะวัดออกมา2นิ้วครึ่งจากจุดนี้นะคะวัดออกมา2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่งค่ะ ขีดเส้นนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะ วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะจากเส้นกลางเป้าเส้นนี้วัดเข้าไปครึ่งนิ้วค่ะ ขาติ๊กแล้วขีดเส้น ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ขีดเส้นทะแยงนะคะ จากเส้นกลางเป้าที่เราปรับเข้ามาของชิ้นหน้าที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไป1นิ้วครึ่ง จากเส้นกลางเป้าหน้าที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้วแล้วจากเส้นนี้นะคะวัดออกไป1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่ง จุดเอาไว้แล้วขีดเส้นเลยค่ะขีดมาหาเส้นนี้นะคะ ชิ้นหลังนะ ขีดยาวขึ้นมาเลยค่ะ ขีดยาวขึ้นมา แล้ววัดจากเส้นเอวตรงนี้ขึ้นมาประมาณ1นิ้วติ๊กเอาไว้เบาๆ ติ๊กเอาไว้เบาๆเดี๋ยวเราจะมาโค้งเป้าเช็คเป้าก่อน ขาดเราเติมด้านหลัง นะคะ ถ้าขาดเราจะยกด้านหลังขึ้นแต่ถ้าเกินเราก็จะตัดด้านหลังลงเราจะคว้านด้านหลังลงในส่วนของเป้าถ้าเหลือหรือขาดนะคะเราจะแต่งตรงชิ้นนี้ชิ้นหลังนะคะ โค้งเป้าหลังเหมือนเดิมนะคะมุม ทะแยงตรงนี้อยู่ที่3กระเบียด ติ๊กเอาไว้คร่าวๆนะคะ เราจะโค้งเป้าหลังวางไม้บรรทัดนะคะ ตรงนี้คือเส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพกวางให้ได้จังหวะนะคะ ติ๊กตรงนี้3กระเบียดจากมุมนี้มามุมนี้3กระเบียดนะคะ จากมุมนี้มามุมนี้3กระเบียดเพื่อนๆมือใหม่ อาจจะงง บางทีอาจจะว่าก้อยพูดเร็วหรือว่าทำเร็วไปจริงๆแล้วอ่ะคนที่เขานี่แล้วเขาจะบอกว่า ทำช้าอึดอัดยืดยาดแต่ก้อยก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะ นี่ค่ะจากมุมนี้มา3กระเบียดนะคะไม่ถึงนิ้วเราติ๊กเอาไว้แล้วเราวางไม้บรรทัดนะคะ ให้ได้จังหวะ นี่ค่ะ ให้ได้จังหวะก่อนนะแล้วเราค่อยโค้งนี่ค่ะ เราได้เส้น เป้าหลังต่อมาเราจะมาเช็คเป้า วัดจากด้านหน้าก่อนวัดจากด้านหน้าก่อนว่าเราจะได้25นิ้วไหม ตัวนี้25นิ้วนะคะชิ้นหน้าเลยเช็คชิ้นหน้าก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้นะเส้นที่เราปรับลงแล้วนะคะ10นิ้ว วัดวนรวมมาเลยค่ะ ดูซิ25นิ้วเขาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ที่วัดขึ้นมานิ้วหนึ่งนะไม่พอ25นิ้วอยู่ตรงนี้ปรับขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะปรับขึ้นมาเลย25นิ้วถึงตรงนี้นะคะ ขาดเราเติมเกินเราตัดตรงชิ้นหลังนะคะต่อมาเราจะมาหาสะโพกของชิ้นหลังนะคะ สะโพกของชิ้นหลังเราจะวัดจากเส้น เป้าที่เราขีดตรงนี้สีแดงใช้เส้นสีแดงนะคะ สะโพกหาร4ได้ 9.5 วัดจากจุดนี้ออกไปนะคะจุดสีแดงออกไปในส่วนของชิ้นหลังนะคะ 9.5 ในส่วนของชิ้นหลังวัดออกไปเลยค่ะ 9.5 ถึงไหนติ๊กเลยค่ะ ติ๊กเลย ติ๊กเสร็จขีดเส้นฉากนะคะขีดเส้นฉาก นะคะในส่วนของกางเกง ชิ้นหลังในกรณีที่เราจะไม่ทำแบบยางยืดเราจะทำแบบมีเกล็ด ฉันจะตัดใส่เองใส่คนเดียวไม่ต้องให้การให้ใครใส่ด้วย ทำเป็นเกล็ดไม่ต้องมียางอันนี้จะทำแบบมีเกล็ดก่อนนะคะ เราก็ใช้วิธีทำเกล็ด เอวหาร4 26หาร4วัดจากจุดนี้มา 6.5 ถึงไหนเอวหาร4 6.5 วัดทะแยงอย่างนี้นะคะ ให้ตีลงมาหาเส้นเอวเส้นนี้เส้นที่เราขีดนำตั้งแต่แรก 6.5 ถึงไหน เอวที่เราหารแล้ว 6.5 ถึงไหนติ๊กไว้เลยค่ะ เราจะบวกเกล็ดในกรณีที่เราจะไม่ใส่ยางยืดชิ้นหลังจะบวกเกล็ดอยู่ที่2เซนครึ่งประมาณ1นิ้วนะคะประมาณนั้นจะอย่าเกินนั้นนะคะเกล็ดใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะสวยนะ เกล็ดใหญ่ใช่ว่าจะสวยนะคะวัดไปอยู่ประมาณอยู่ที่1นิ้วนะคะ บวกเกล็ด1นิ้วแล้วเราโค้งสะโพกเลยนะคะเพื่อนขาอันนี้ชิ้นหลังในกรณีที่เราไม่ต้องการยางยืดนะอันนี้จะทำเกล็ดก่อนแต่ถ้าต้องการยางยืดเดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนึงนะคะวางไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะให้ได้จังหวะนะ นี่ค่ะนี่คือชิ้นหลัง เราจะมาหาเกล็ด จากจุดนี้มาจุดนี้วัดมากี่นิ้วจากเส้นสีแดงนะคะชิ้นหลังนะ เราทำชิ้นหลังแล้วนะจากจุดนี้มาจุดนี้ กี่นิ้วตรงนี้7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ3นิ้ว3นิ้ว3กระเบียด นะคะ7นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งได้3นิ้ว1กระเบียด3นิ้ว3กระเบียดขอโทษทีค่ะ7นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งก็ได้3นิ้ว3กระเบียดนี่ค่ะแล้ววัด เส้นตรงลงมาขนานลงมาอย่างนี้เลยนะคะ3นิ้ว3กระเบียดถึงตรงไหนเราขีดมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นมุมอย่างนี้เลย ในส่วนของ ที่เราจะทำเกล็ดนะคะ เกล็ดเราบวกไปเมื่อกี้1นิ้วแบ่งออกข้างละครึ่งนิ้วนะคะข้างละครึ่งนิ้ว นี่ค่ะ เกล็ดจะยาวอยู่ที่4นิ้วครึ่ง4นิ้วถึง4นิ้วครึ่งนะคะปลายเกล็ดนะแล้วเราขีดเลยนี่ค่ะ ขีดเลย ขีดเสร็จแต่งเกล็ดเลย นะคะ โค้งเลยค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อย ต่อมาในส่วนของชิ้นหลังที่เราจะใส่แบบยางยืดไม่เอาเกล็ดนะคะให้แม่เอาเกล็ดให้เราตีมุมอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนขาวัด มุมฉากขึ้นมาจากเส้นสะโพกของชิ้นหลังนะ ในกรณีที่เราจะใส่เป็นยางยืดตรงนี้เป็นมุมฉากเนาะ จุดเอาไว้ ตรงนี้ วัดออกมาอีก1นิ้วบวกเพิ่มไปอีก1นิ้วนะคะในส่วนของที่เราจะใช้เป็นยางยืดนะคะตีมุมฉากจากเส้นสะโพกขึ้นมานะคะจุดเอาไว้จุดตรงนี้เอาไว้แล้วบวกออกมา1นิ้ว โค้งสะโพกเลยค่ะ เราต้องการเนื้อผ้าเพิ่มออกมาเพื่อจะใส่ยางยืดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจุดของเส้น เอวที่ใส่ยางยืด เปลี่ยนเป็นเส้นนี้แทน ชิ้นหลังนี่ก็บอก2แบบนะคะแบบมีเกล็ดกับแบบไม่มีเกล็ดแบบใส่ยางยืดนะคะในส่วนของเอวเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาทำขากางเกงการทำขาบานแล้วก็จะพาเพื่อนๆทำเอวปีนด้านหลังนะคะ ในส่วนของขากางเกงด้านหน้านะคะให้ตีลงไปเลยค่ะ เขาจะเป็นกางเกงขาบานเนาะ ทรงเอ อันนี้ความยาวของกางเกงนะคะในส่วนของเป้าหน้า ชิ้นหน้าตีตรงลงไปเลยค่ะ ตีฉากลงไป จุดนี้แล้ววัดขาหน้าขาเข้าไปด้านในส่วนของด้านในก็จะเก็บเข้าไป1นิ้วแล้วขีดเลยนะคะ ขีดเลยค่ะ ขีดเข้าไปเลยค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันพอชิ้นหลังนะคะเราวัดลงมา เลยตีเป็นมุมฉากลงมาเลยค่ะ ติ๊กเอาไว้ก่อน ติ๊กไว้ก่อนนะคะ ติ๊กไว้ก่อน แล้วเราวัดเข้ามา1นิ้ว แล้วขีดลงไปนะคะแล้วขีดลงไป ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาเราจะมาเช็คขาตรงด้านในเพราะว่าเขาขาสั้นเราจะต้องการให้ขาปลายช่องของขาตรงนี้ความกว้างของขาเท่ากันวัด ขาด้านในขาตัวนอกชิ้นหน้าวัดลงมากี่นิ้วจากจุดดินสอลงมากี่นิ้วนะคะดินสอตรงนี้มากี่นิ้วนะคะ5นิ้ว1กระเบียด จากจุดนี้ฉะนั้นชิ้นหลังก็ต้อง5นิ้ว1กระเบียดถึงตรงไหนเราก็ จะเลยลงมาประมาณครึ่งนิ้วค่ะในส่วนของขาหลังนะ นี่ค่ะ อันนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นของชิ้นหน้าก็คือเส้นนี้ ขากางเกงเราจะได้เท่ากันนะคะ อันนี้ในกรณีเกงขาสั้นนะคะ ด้านข้างถ้าเราไม่อยากให้ได้บานเราก็ตีตรงลงมา ทรงของกางเกงเขาจะบานเอาง่ายๆคือทรง A ตีตรงลงมานะคะแล้วก็ขีดบานออกไป ตี A ออกไปสักประมาณ1นิ้วนะคะ ตีบานออกไป A บานสักประมาณ1นิ้วนะคะจากเส้นสะโพกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นหลังก็เช่นกัน ชิ้นหลังเราก็ตีออกไปเลยค่ะถ้าเพื่อนๆกะไม่ถูกก็ตีเป็นมุมฉากลงมาอย่างนี้ก่อนนะคะ มุมฉากของเส้นสะโพกลงไปเป็นเส้นฉากอย่างนี้ก่อนจุดเอาไว้พอจุดเอาไว้เสร็จเราก็วัดออกไป1นิ้วจากเส้นที่เราจุดนะคะวัดออกไป1นิ้ว เราก็ค่อยตีบานนะคะ เราก็ค่อยตีบานจากเส้นสะโพกเข้าออกไป นะคะอย่างนี้เลย นะคะในส่วนของชิ้นหลัง ชิ้นหลังนี่2เส้นนะคะเส้นสะโพก2เส้นเส้นข้างในนี่ก็คือเส้นที่เรามีเกล็ดไม่ใส่ยางยืดเส้นข้างนอกที่เขาขีดเพิ่มออกไป1นิ้วก็คือเส้นสำหรับใส่ยางยืดทำไมเราต้องขีดยื่นออกมาแบบนี้คือเราต้องการเนื้อผ้าให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะใส่ยางยืดนะคะเพื่อที่จะใส่ยางยืดกางเกงตัวนี้ซิปข้างนะคะซิปข้างนะ จะซิปข้างซิปหน้าก็แล้วแต่เราจะดัดแปลงนะคะในส่วนของกางเกงขาบานนะคะขาทรง A เราจะต้องเก็บขากางเกงด้านข้างขึ้นนะคะเราจะไม่ใช้เส้นตรงตรูอย่างนี้เลยมันจะไม่สวยนะคะปรับขึ้นมาเลยค่ะ ประมาณ1กระเบียด นะคะข้างขานะคะ ชิ้นหน้าแต่งขา1กระเบียดโค้งใหม่ นี่ค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังก็เช่นกันปรับขาขึ้นมา1กระเบียดแล้วโค้งใหม่นะคะโค้งใหม่นะคะเราจะ1กระเบียด ถ้าเราทำตีบานออกมาเยอะเราก็จะปรับขึ้นมาครึ่งนิ้วอันนี้บานไม่เยอะนะคะ1นิ้วบานไม่เยอะนะบานกำลังสวยแล้วแต่เราปรับขึ้นมาเลยค่ะเป็นเส้นลักษณะนี้ต่อมาเราจะมาทำขอบของกางเกงส่วนของเอวปีนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แหว่งไป ตรงนี้แหว่งไปก็จะต่อกระดาษ ในส่วนของเอวปีนนะคะเป็นเอวในตัวเลย จะทำชิ้นหน้าก่อนนะคะในส่วนของขอบนะ เส้นดินสอ อันนี้ก็จะลบออกนะคะเส้นกางเกงที่เราโค้งตรงนี้ ที่เขาหายที่เขาเกินไปที่เราปรับเอวของชิ้นหน้าไปนะก็จะลบออกไปต่อมาเราจะมาทำขอบขอบจะใหญ่อยู่ที่2นิ้ว2นิ้วก็คือตรงเส้นสะโพกที่เรา ตีโค้งออกไปให้ตีมุมฉากนะคะตีเส้นฉากขึ้นมาวางจากเส้นโค้งเอวตรงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คือเอวปีนนะคะเอวปีนตีฉากขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะแล้ววัดขึ้นมา2นิ้ว เส้นเกล็ดเหมือนกันเกล็ดเอวนี่คือเส้นดินสอนะคะคือเส้นนี้นะ นี่ค่ะ ระวางเลยค่ะมุมฉาก ขึ้นมา เหมือนกันนะคะมุมฉากเหมือนกัน ตรงส่วนของเป้าเช่นกันนะคะ ของกลางเป้าชิ้นหน้าตรงนี้ก็เช่นกันตีมุมฉากขึ้นไปเลยค่ะ แล้ววัด2นิ้วเราต้องการใหญ่2นิ้วถูกต้องไหมคะเราต้องการขอบใหญ่2นิ้ว ความใหญ่ของขอบมันขึ้นอยู่กับเราอันนี้จะเป็นเอวปีนนะคะขอบปีนจะไม่ตัดออก พอเราทำขีดขอบขึ้นมาแล้วเราก็จะแต่งขอบด้านบนนะคะแล้วเราก็จะเช็คเลยว่าได้9ได้ 6.5 ไหม 6.5 นี่ก็คือรอบเอวของเรา26หาร4นะคะ แค่นี้เป็นอันเสร็จพิธีในการทำขอบปีนนะคะ นี่ค่ะ 6.5 ไม่หายนะคะอันนี้คือชิ้นหน้า อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ ต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลัง ต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเส้นที่เรามีเกล็ด เราก็ตีมุมฉากของเส้นนี้เลยนะคะ เส้นด้านล่างคือเส้นที่มีเกล็ดตีมุมฉากขึ้นมานะคะ ตีมุมฉากขึ้นไป ในส่วนของยางยืดที่เราบวกออกมาก็ตีมุมฉากออกไปอันนี้ทำสองอย่างนะคะในส่วนของชิ้นหลัง ไอ้ตรงชิ้นหลังที่มีเกล็ด นะคะที่มีเกล็ดแล้วก็ตีมุมฉากขึ้นมา นี่ค่ะ ชิ้นหลังส่วนที่มีเกล็ดตีมุมฉากขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ตีมุมฉากขึ้นมาตรงกลางเป้าหลังนะคะ แล้วเราวัดขึ้นมาขอบ2นิ้วถูกต้องไหมคะ2นิ้วเราติ๊กเอาไว้เป็นช่วงอันนี้จะทำของส่วนของที่มีเกล็ดก่อนนะที่มีเกล็ดหลังก่อนนะที่ไม่ใช่ยางยืดค่ะ เราก็ปิดเกล็ดเข้าไป เราก็โค้งเอวเลยนะคะขีดเอวเลยนี่ค่ะ เราก็จะได้เอวปีนของชิ้นหลังที่มีเกล็ด ต่อมาเราจะมาโค้งเอวปีนด้านหลังที่ใส่ยางยืด เราก็วัดจากจุดนี้มา2นิ้วนะคะเราก็วัดเส้นนี้ขึ้นมา2นิ้วนะคะ2นิ้วแล้วเราก็ขีดเส้นตรงนะคะ ขีดเส้นตรงอันนี้คือเส้นที่ใส่ยาง นะคะคือเส้นที่ใส่ยาง อาจจะดูแลดูหลายเส้นหน่อยนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างแพทเทิร์นกางเกงขาสั้นทรง A ตรงนี้อาจจะสับสนนิดหน่อยตรงชิ้นหลังที่ว่าทำให้ดู2แบบนะคะ อย่าลืมนะคะว่าชิ้นหน้าเพราะว่าไปจีบใหญ่เราจะบวกไป2นิ้วครึ่ง พอ2นิ้วครึ่งเสร็จเราตีปลายเกล็ดให้ถึงเส้นเป้า เพื่อที่จะเป็นเส้นนำเวลาเราไปเย็บแล้วรีดนะคะ เย็บมาถึงตรงนี้แล้วปล่อยได้ห่างนะคะเราล็อกเอาไว้แค่2นิ้ววัดจากเส้นเอวลงมา2นิ้วแล้วเราจะเย็บล็อกตรงนี้เพื่อที่ จะเป็นจีบตรงนี้แล้วเย็บรีดปล่อยแล้วเราจะติดกระดุมโชว์ นะคะเราจะติดกระดุมโชว์ในส่วนของชิ้นหลังที่เราชิ้นหน้าที่เราจะทำกระเป๋านะคะจากเส้นเอวกระเป๋านี่จะเป็นกระเป๋าข้างไม่ใช่กระเป๋าเอียงนะคะข้างติดกับตัว เราวัดจากเส้นเอวลงมาเลยนะคะ1นิ้วก่อน ประมาณ1นิ้ว แล้วก็วัดลงมา6นิ้วเป็นกระเป๋า นี่เราก็ใส่กระเป๋าแต่งรูปทรงกระเป๋าปกติทั่วไป นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างแพทเทิร์นกางเกงขาสั้นนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ